อันนี้จะนำท่านสู่บ้านนาตีน ออกจากวังบัวตอนจะเป็นบ้านนาตีน ขณะนี้ นำท่านสู่หมู่บ้านนาตีนนะคะ จากถนนเส้นหลักเข้าไปในซอยหมู่บ้านนาตีนค่ะ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ เข้าไป มีเส้นบ้านนาตีนค่ะเข้าหมู่บ้าน นาตีนนะคะ ขณะนี้พัฒนาเป็นหลาดประตีนนะคะ นี่ชุมชนท่องเที่ยววิถี หยุดพี่น้องมุสลิมไป1 เดือนนะคะ เดือนพฤษภาจะเปิดให้บริการ ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ บ้านนาตีนนะคะ อันนี้เป็นสถานที่จัดงานตลาด ท่องเที่ยวชุมชนนาตีนกินวิลเลจนะคะ หยุดช่วงรอมฎอนไป1 เดือนนี่สถานที่จริง เดี๋ยวพอใกล้ เปิดจะมาเก็บกวาด ขยะ เพื่อวางสินค้าขายต่อไปนะคะ ไปดูดูดู อันนี้เป็น ที่บีบน้ำอ้อยแบบโบราณนะคะ ลงมาลงมา
จ้าอารีอารีแก้วหวงค่ะบ้านก็เรียกจะส้ม
อืม
ค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่ที่
จะเป็นชาวบ้านมู่เสนาตีนค่ะ
ค่ะ
หมู่ซีนาตีน
ค่ะ
ค่ะซึ่งค่ะหน่วยท่ามจาก็เลยก็คือท่ามว่าจะได้ไปเที่ยวงานนาตีนตรงนี้ไหมคะ
ได้ไป
ได้ไปค่ะ
ได้ไปเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมีความรู้สึกว่าพันผือมั่งไปที่งานแล้วมีอะไรมั่ง
มันมีหลากหลายอะค่ะ
อืม
ดีมากเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ
เสก็ได้จัดงานตรงนี้ หน้าทิ้งกินเด็ดเนียนเพราะว่าชาวบ้านหลายๆคนที่ก็ตกงานเขาไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
ถึงก็เลยเขาได้ไปค่ายของเขาให้รายได้ในหมู่บ้านในชุมชนเล็กๆนี่ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันดีมากๆเลยค่ะสำหรับ
อืม
ค่ะ
ชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่ง
บรรยากาศในงานตอนนั้นจะรู้สึกหรือวังชอบไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ชอบอะค่ะมันเป็นถือลมหรือมันรู้สึกว่าชาวบ้าน เขาเครียดกันหมากันเนาะพอได้ไปตรงนี้ซะรู้สึก
มันร่มรื่นนะเนาะมัน
มันรวมหรือมันใบใจอะค่ะตรงนี้ค่ะมันเป็นสีชุมชน
ค่ะ มันเป็นเหมือนศูนย์กลางของหมู่บ้านตรงนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์กับชุมชนเรายังไงมั่งอะคะ
มีประโยชน์มากค่ะ
ค่ะ
อยากให้จัดทานกิเลสเนียนไปตลอดหรือไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เพราะว่ามัน บอกได้คำเดียวจ้าบอกได้คำเดียวมันดีอะค่ะมันดีมากๆเลยสำหรับชาวบ้านในชุมชนนี้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
คิดว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนไหม
ส่งเสริมค่ะ
ส่งเสริม
ค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นไหมคะคือว่า
ค่ะ
จะเจอได้นะคะ
จะมรดาวังคุณ
มะ
จะมรดาโอเคซึ่งจะได้ไปร่วมงานนาตีนในวันที่ว่าเขาจัดงานประจำปีไหมคะตอนนั้น
ได้ไป
ได้ไปเนาะซึ่ง อยากทำความรู้สึกของจะที่ว่าไปร่วมงานนั้นเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าคือมันเป็นของมันเป็นแบบบานๆเป็นแบบเหมือนภาชนะที่เขาทำก็คือ เหมือนน้ำอ้อยได้ก็คือเขาไม่ใช้พลาสติกนั้นก็ใช้แบบ บอกไม้ไผ่
ค่ะ
กับโปรงก็คือไม้ไผ่อย่างไปซึ่งว่าต้องกินในงานนั้นก็คือมันเป็น อาหารแบบพื้นบ้าน นุ่มจีนไก่ทอดแบบว่าคือชาวบ้านเรากินเนาะแบบว่าคือแกงเนื้อถามไม่
ค่ะ
มาค่ายข้าวเสาถาประมาณนั้นเนาะรู้สึกว่า
ค่ะ
มันโอเคแล้ว
ค่ะ
โดยชาวบ้านได้นึงก็ได้ไปเที่ยวไปชมก็ต้องคือได้ คนในชุมชน ได้เป็นแม่ค้าได้มีรายได้
ค่ะ
อาชีพเสริมของ ตัวเอง
ซึ่งก็ ตอนในช่วงนั้นนี่นักท่องเที่ยวมากมากไหมคะ
แต่ว่าปีนี้เนาะปีนี้ก็คือมันไม่ไกลมากไกลเลยเพราะมันช่วงโควิดเนาะมันก็ว่า
ค่ะ
คือว่าพานจัดมา3 ปีปีนี้แล้วเนาะปีเล็กๆคนมากนะ
อืม
โอ้ปีที่สองก็ อย่างเป็นละเอียดหลักกันมันคือมันยังขายได้ต้องตั้งแม่ค้าแล้วคือก็สินค้าที่ยังขายได้หมดกัน
อืม
ยังขายได้คือ ส่วนมากนักท่องเที่ยวนั่นก็ เหมือนหมู่เจหมู่หนึ่งถึงหมู่หกเนาะก็มาเที่ยวกัน
อืม
พวกคนในชุมชน
ค่ะ
แต่ว่ามันฝรั่งได้ยังกะ
ไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมีต่อปีเล็กๆนี่มี
อืมแล้วมาเอ้ยจะจบอะไรที่รุดในงานนะ
เดี๋ยวไปได้ถือชุดในงานนี่ มีการละเล่นไหมต่อไปหนังเล่ก็กัน
อ่า
ก้องเด็กๆก้องโรงเรียนจงที่
อ๋อ
ก็มาการแสดง
อืมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเขานะค่ะ
ซึ่งกาลีเกอูรูเว้นออกมาจาก กอลันตาไม่ได้ชอบคืออาหารที่กาคือได้เที่ยวได้ปบปะคน ไปเที่ยวกันไปนู่นมาไปนี่มาชวนกันว่าตรงไหนงานก็
ได้ บ่อยๆค่ะก็เป็น สมาชิกของที่ค่ายในรัฐปาตีนั่นแหละกัน
อ๋อตอนนั้นไปเป็นแม่ค้าในลาดใช่ไหมคะ
เป็น แม่ค้าในรัฐ
ขายขาย
อ๋อขายอะไรคะ
ค่ายขนมครก
อืม ขายขนมครก
ค่ายนมครก
ขายนมครกเนาะ
เออ
ซึ่งแล้วตอนนั้นที่ขายนมครกในงานนี้คือ รายได้ดีไหมคะในช่วงที่ขายงานนาที
ค่ายเออค่ายได้ดี
ขายได้ดีรายวันแต่รายได้คะช่วงนั้น
อ่ะ วันหนึ่งก็ประมาณ500-600ได้
อืม ได้ก็ได้เยอะใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือปกติเอ็นค่ายอยู่แล้วเนาะแต่ว่าได้พอไปในงานก็
ใช่ค่ายอยู่แล้ว อืม
เพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นแล้ว
เข้า
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าใช้วัตถุดิบธรรมชาตินะก็ภาชนะ
เข้ารวมทุกปีไหม ปี
อ๋อ
มันก็เลยไอ้นั่นก็คิด
เป็นใบตองเหรอคะเป็นใบตองใช้ในขนมขนมครกใช่ไหมตอนนั้นก็คือผลตอบรับดีไหมลูกค้าเยอะไหม
อ่าใช่ อ่าใส่ในนุ่มครก ก็เยอะเรื่อย
เข้ารวมทุกปีไหมคะ
<laughs>
ๆทุกปี
อ๋อตั้งแต่ปีแรกเลย
อ๋อ ตั้งแต่ปีแรก
ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ปีแรกกี่ปีแล้ว3-4 ปีแล้วแหละ
ค่ะ
อืมก็คือเข้ามาตลอด
เออตลอด
ถึงตอนนี้ที่เขามีลาดปาตีนได้ไปขายไหมคะ
อ๋อ
ไปค้าอยู่กัน
ขายอยู่เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
เออจ้าไปค้าอยู่กัน
ไปค่ายอยู่อืม
จึง
ทุกอาทิตย์เลยนะรัดปะตีน
อ่าไป
คิดว่าเกิดประโยชน์อะไรกับชุมชนมั่งเกิดประโยชน์อะไรกับชาวบ้านมั่ง
เกิดประโยชน์อะไรกับ
ก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมีได้เข้าไปขายของในนั้นเลยถ้าสมมติมีสินค้าอะไรก็ไปขายได้เลย ในลาดนั่นแหละ
อืม ค่ะใครมีอะไรจะค่ายก็ค่ายได้เนาะ
เออใช่ อืม
ได้สร้างรายได้ให้เขา
สร้างรายได้ให้กับชุมชน
จากอยู่จากวงการนี้ได้ยังไงคะ
อืม
ก็คือบางแรมแกมาแนะนำค่ะแล้วก็เผื่อคนเสือนได้ก็เข้ากลุ่มกันที่นั่นก็เลยจะตั้งขึ้นมาเป็นลาดประตีน
อืม อืม อืมก็คือชวนกันในหมู่บ้านเนาะ
เออชวนกันในหมู่บ้าน
อืมใครที่ทำอะไรค่ายได้ก็ชวนกันแล้วนะ
อืมอ่าใช่
หลังจากที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนี่คือคิด มีคนรู้จักมากขึ้นไหมคะขนมครกเรา
เออไม่รู้จักมักรักมากขึ้นมากขึ้น
มี พันธุ์พืชมั่งใครมี ลูกค้าไหมมาติดต่อ
มี มีการต่อ
เออ
ไหม
ยอดไหม
ใช่
หรือว่าพันธุ์พืช
บางทีก็มีโรงแรมนะติดต่อให้ไปทำนมเลยสั่งขนมแบบนี้แหละไปเข้าโรงแรมรับเค้กเขา
อืม
ดาดัดลูกๆค่ะ
ค่ะก็ต่างก็คนเป็นชาวบ้านหมู่ที่สี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ไปร่วมงานมันที่งานนาตีนไหมคะ
เฮ้ยค่ะ
อ่าซึ่งก็ ตอนนั้น อยากทำคือความรู้สึกที่ไปในงานนะคะรู้สึกยังไงบ้าง กับงานนาตีน
อืมรู้สึกว่าดีมากเลยเป็นวัฒนธรรมของพื้นบ้านอะไรขนาดนี้
ค่ะ
เราไม่ต้องเที่ยวออกข้างนอกนะได้อยู่หมู่บ้านของตัวเอง
อืม อืม อืม
ซึ่งมีเป็นอสมด้วยได้ไปช่วยจัดแจงได้ก็
ชาวบ้านได้มีรายได้ของตัวเอง
อืม
ซึ่งก็เคยได้ไปรวม
อืม
เต็มเข้ามาไว้เขากัน
ไปทิมข้าวเม่านี่คือเป็นเขาค่ายเหรอคะหรือว่าเป็นอ๋อ
ค่ะขายขายขายสาวขาย
เคยไปช่วยเขาทิมข้าวเม่า
ค่ะ เคยไปช่วยเขาในห้างเลยสาวขายนั้น
คือมันมีวุฒิเนาะ
อืม
มีบูธก็จัดเป็นบูธไว้ให้
อืม
วุฒิเต็มกาวมาวุฒิหนามโอ้ย
จัดบูธเต็มข้าวไม้บูธน้ำอ้อยแล้วแต่ให้นักท่องเที่ยวได้มา
อืม
มีได้แบบได้อย่าง
เห็น วัฒนธรรมในหมู่บ้านเราว่าเออนี่ข้าวเมาก็เต็มกันปันนี้
อ่าจากที่อื่นก็ไม่รู้จักเรานะอืมชายแบบ
น้ำอ้อยเขาทำแบบโบราณนะน้อง
ตั้งแต่พื้น
โบราณ
น้ำอ้อยเขายิบกันแบบปันนันสมัยโบราณ
บ้านทำ
อืม
ก็จะทำปันนันก็จะไม่ใช้เครื่องมือ
ค่ะ
เครื่องจักรสมัยนี้ก็จะไม่ใช้ก็ใช้ของ
อืม
ใจของโบราณ
เก่าของ
แต่เด็ก
ของ
โบราณ
ไงเห็นถึงของโบราณนะค่ะ
ที่ปู โตยาตายายเราทำมาในท้องถิ่นเด็กก็ทำปันนั้น
อืม ค่ะ อืม ซึ่ง
คิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
มีค่ะมีประโยชน์มาก
ประโยชน์
<laughs>
กับเด็กรุ่นใหม่นะกับเด็กรุ่นใหม่จะ
ค่ะ กับ
วัฒนธรรม
มีประโยชน์มากเลย
นักท่องเที่ยว
วัฒนธรรม
อืม
อะไร
พอ
อืม
ของโบราณ
เด็กได้ไปเห็นมันว่าอ๋อนี่ข้าวนี่มามันออกแบบนี้หลังที่เด็กมันจะทักว่าข้าวมันมาจากไหนใช่ไหม
อืม อืม ค่
อืม
มันร่วงมันปันไหนไรปันไหน
ะ
เป็นแบบไหนอะไร
อืม
คือมันจะได้ไปเห็นตรงนั้นนะน้อง
แบบนั้น
มีประโยชน์
อืม
ค่ะ
ในท้องถิ่น
แล้วกับชุมชนล่ะคิดว่า
มันชุมชนมัน
ดีขึ้นไหมหรือว่าคิดว่าเป็น
ดีขึ้น
คิดว่า
ค่ะ
มันดีขึ้น
มีคนเข้ามาเที่ยว
รายได้ได้
ค่ะรายได้
ในชุมชนมาก
มีคนมา
ค่ะ
ขึ้น
เที่ยวมาก
ดี
ค่ะ
ขึ้น
ขึ้น
ดีขึ้น กับท่องเที่ยวอะไรนะ
อืม ค่ะ
มันดีขึ้น
ก็ดึงดูดคนมาเที่ยวมากขึ้นเนาะ
คนมาเที่ยวมากขึ้น
ค่ะ ได้เรียนรู้
ได้ชมของ
ก่อนนะ
โบราณ
โอเคค่ะ
ชอบไหมโครงการนี้
ชอบ
ชอบ
ชอบเนาะ
อยากให้มีทุกปีไหมคะ
โอเคโอเคค่ะ
อ๋อมาชื่อใบหน้าบุตรเขกค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่ที่สี่
เป็นชาวบ้านหมู่ที่สี่ค่ะตำบลอ่าวนางอำเภอเมือง
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะ
คือกับ
มาตอนนั้นตอนงานนาตีนะคะมาได้
เข้าหลวง
ไปเข้ารวมโครงการใช่ไหมคะ
ค่ะแม่ก้าวหลวงค่ะ
เป็นการค่ายเป็นการด่านค่ายของใช่ไหมคะมา
เป็นหลานไข่ข้องค่ะ
ตอนนั้นมาค่ายอะไรคะ
ไข่ขนุ่มจากค่ะ
ค่ายขนมจาก
ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งหมาค่ายได้หมากไหมในตอนนั้น
ประมาณ8-9 พันค่ะวันต่อวัน
8-9 พันต่อวัน
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคนมาเยอะไหมคะในที่งาน
เยอะค่ะท่านเยอะเพราะว่านุ่มจากกันบางคนก็ซื้อคนละร้อยคน50ส่วนมากก็จะซื้อคนร้อยสองร้อยซึ่งใกล้ดีค่ะนุ่มจาก
อืมซึ่งคนในงานนี้เขามานี่เขา โชบไหมหรือว่าวันปีมา
เขาชอบค่ะแบบว่าได้กินของพื้นบ้าน
อืม
แบบอาหารพื้นบ้านมันมีหลากหลายค่ะ
ของที่ไม่เคยกินบางคนที่มาเที่ยวไกลๆอะนะอืม
ค่ะ แล้ว ก็แบบอาหารพื้นบ้านไม่มีซี่ปรุงรสเลยที่ธรรมชาติ
ค่ะ เหมือนของจะเออของมาก็คือว่าใช้
ใบจางค่ะ
ใบจาก ไม่มีแม็กไม่มีลูกแม็กก็เป็น
ไม่ ไม่มีค่ะใช้ไม้กัดตั้งแต่ไม่มีแม็กใจไม้กันพราวค่ะ
ค่ะอืม
ใบมากัดแบบ
แบบย่อยสลายหมดเลย
ย่อยสลายหมดเลยค่ะตึ้งใส่ตุ้งกับใส่ตุ้งกระดาษค่ะไม่ได้ใช้พลาสติกค่ะ
อ๋อ อืมมาจากถ้ำความ ความอะไรนะความเห็นของหมาเกี่ยวกับโครงการนี้อะค่ะโครงการนาตีนนี่ว่ามา
มะ คิดว่า
คิดว่า มีประโยชน์แค่ไหนแล้วก็ เป็นยังไงมั่งในความคิดของความเห็นของหมาค่ะ
มีประโยชน์มากค่ะพอกระจายรายได้ ในหมู่บ้านค่ะอยากได้อบต
อบตทำอะไรเลยมั่งกับโครงการนี้
ประชาสัมพันธ์ในแขกมาเยอะๆค่ะมาจะได้ใกล้นุ่มดีๆขึ้นได้รายได้เพิ่มขึ้น